สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพบกับการสอนเล่น A-MATH นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นการ ลงขยายสมการนะครับขยายสมการนะครับหรือไม่ก็มาดูจุดที่เราจะสามารถลงแล้วได้คะแนนสูงสุดนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับก็ ขอความอนุเคราะห์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูนะครับ ตอนนี้ถ้าจะลงให้คะแนนได้เยอะนะครับตอนนี้เบี้ยของเรานะครับมาดูเบี้ยของเราก่อนนะครับมี สอง สี่ หก เจ็ด เก้า บวก ลบแล้วก็คูณนะครับ ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราดำเนินการบวกศูนย์นะครับในกรณีที่มันมีเครื่องหมายคูณแล้วก็มีเลขศูนย์ด้วยนะครับก็จะ บวกศูนย์ได้โดยง่ายนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรามาดูที่ กระดานนะครับมีผู้เล่น ได้ลงไปแล้วนะครับก็คือ สิบเอ็ด คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับตอนนี้ เราก็มาดูจุดยุทธศาสตร์ที่เราจะ ลงเพื่อทำคะแนนนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ในมือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองไปที่เครื่องหมายเท่ากับในกระดานนะครับก็จะมีช่องอ่าคูณสองนะครับ แล้วก็มีคูณสองทั้งสมการด้านล่างด้วยนะครับถ้าเราสามารถลงทับได้ทั้งสองช่องนะครับ ก็จะกลายเป็นคูณสี่ทั้งสมการนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ จุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถทำคะแนนได้เยอะเช่นเดียวกันก็คือด้านฝั่งซ้ายนะครับอ่าก็คือคูณสามทั้งสมการนะครับซึ่ง มันจะสามารถที่จะนับรวมคะแนนของเบี้ยที่ผู้เล่นได้ลงไปแล้วด้วยนะครับก็จะทำให้คะแนนที่จะมาคูณสามนั้นก็เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลองดูกันนะครับว่าเราจะลงตรงไหนถึงจะได้คะแนนสูงสุดตรงนี้นะครับ อ ลองคิดดูสัก สิบวินาทีนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะลอง พิจารณาตรงเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับว่าจะสามารถลงทับคูณสี่ได้หรือไม่หรือสามารถบิงโกคูณสองได้หรือเปล่านะครับเอาเราลองดูกันนะครับมีเลขสองเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดเลขเก้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะบิงโกได้นะครับเอาลองดูนะครับ ถ้าเราลงดูแบบง่ายๆเลยนะครับ เก้า บวกด้วยเจ็ดนะครับเก้าบวกด้วยเจ็ดนะครับก็เป็นสิบหกนะครับอ่าสิบหก เดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกแล้วนะครับเรามีสี่อยู่ในมือนะครับนี่ ลบออก สี่นะครับก็จะเหลือสิบสองซึ่งก็เท่ากับสองคูณหกหรือหกคูณสองนั่นเองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เราก็มาพิจารณาว่าเราจะสามารถที่จะลงคูณสี่ได้หรือไม่นะครับโดยการสลับตัวเลขเหล่านี้นะครับซึ่งข้อนี้สลับแล้วก็ไม่สามารถที่จะลงเป็นคูณสี่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็มาดูกันนะครับว่า อ่ามันได้กี่คะแนนนะครับลงตัวนี้นะครับอันนี้ก็ สองนะครับสี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบหกนะครับสิบหกคูณสองก็เป็นสามสิบสองนะครับสามสิบสองแล้วก็บวกด้วยคะแนนบิงโกนะครับสามารถลงได้ครบอ่าแปดตัวนะครับอีกสี่สิบนะครับก็เป็นเจ็ดสิบสองคะแนนนะครับตรงนี้อ่าได้เจ็ดสิบสองคะแนนนะครับก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งครับว่าจะสามารถลงคูณสามตรงนี้ได้หรือไม่นะครับอ่าลองเก็บขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งตรงคูณสามเราก็สามารถลงได้เช่นเดียวกันนะครับสมการที่จะลงนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการบวกศูนย์ธรรมดานะครับ เจ็ดคูณหกเห็นไหมครับเจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสองแล้วนะครับสี่สิบสองเราก็ลบออก สี่สิบสองนะครับ อ่าก็กลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็ บวกเข้าไปกับสมการเดิมนะครับการบวกศูนย์หรือเอกลักษณ์การบวกก็มีค่าเท่าเดิมนะครับทำให้สมการเป็นจริงเหมือนเดิมนะครับลองมานับคะแนนดูครับ สอง สี่ หกอ่าอันนี้มีคูณสองชิ้นนี้ด้วยนะครับหกแล้วนะครับบวกอีกสี่เป็นสิบนะครับสิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดคูณสามก็เท่ากับแปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับตรงนี้นะครับถึงจะไม่บิงโกนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าเราได้คะแนนเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับอ่าแบบนี้ถือว่าเป็นการเล่น Best Play นะครับก็คืออ่าเลือกเล่นตรงที่ทำให้คะแนนอ่าสูงสุดนั่นเองนะครับ อ่าถ้าใครชอบคลิปสาระดีๆนะครับแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ